คือแบบนี่ละลานตามากเลยอ่ะคือไม่ได้มาเดินตลาดแบบนี้นานแล้วตั้งแต่บางกระเจ้าเนาะแต่ที่นี่ของกินเยอะกว่านะเรียกว่าเยอะมากอ่ะแบบเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้นี่ปลาทูเหรอโอ้โห เมืองนอกเลยเหรอฮะ
อันนี้ส่งอเมริกาค่ะ
ถามจริง
ใช่ส่งมานานแล้วส่งมา20 ปีแล้ว
ไอติมกินง่ายๆโอ้โหนี้สดชื่นมากเหงื่อหดหมดเลยอ่ะ นี่ไม่ได้ acting เหงื่อหดไปหมดเลย ด้วยความเป็ดอร่อยอยู่แล้วแล้วแบบเอาไปทำอะไรก็อร่อยคุณผู้ชม
เร็ว เร็วเร็วเร็วอย่าหัวเราะ ตายแล้วเนี่ย
ไม่ใช่กูไม่รู้หรอก
กลับแล้วนะ
ฉันมาทำอะไร <laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อาหารของเล็กนะครับผม วันนี้นะฮะคือด้วยความที่วันนี้เรียกว่าเป็นการทำงานออกกองครั้งสุดท้ายของ เหล่าน้องๆที่มาฝึกงาน วันนี้เนี่ยก็เลยพิเศษหน่อยเลยตรงที่ว่าพี่ๆไม่คิดคอนเทนต์อะไรเลยพี่ๆคือพวกผมไม่ได้คิดคอนเทนต์อะไรเลยก็เลยจะปล่อยให้ น้องๆเนี่ยลองได้คิดได้ create คอนเทนต์ของ EP นี้ขึ้นมาซึ่งน้องๆก็เลือกกันมาว่าจะไปตลาดดอนหวายเดี๋ยวรอดูว่าน้องๆเนี่ยจะมีคอนเทนต์หรือว่ามีร้านอะไรมีเกมอะไรมีกิจกรรมอะไรมาให้คุณผู้ชมได้ดูหรือว่าให้เล็กเล่นด้วยบ้างหรือเปล่านะครับผม อ่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ตรงพุทธมณฑลสาย3นะผมเมื่อกี้หลับไปชั่วโมงหนึ่งจากบ้านมา ตื่นมาอยู่พุทธมณฑลสาย3แล้ว อ่ะ ข้างหน้ามีร้านชื่ออเล็ก พี่บูนเดี๋ยวชะลอข้างหน้านะขายอะไรอ่ะอเล็กโภชนาหมูสะเต๊ะสูตรโบราณ <laughs> แวะพี่บูนเดี๋ยวแวะจอดข้างหน้าหน้าร้านหน่อย
ไม่กินก่อนเลยเหรอ
เอาก็มันชื่ออาเล็กอะอาเล็กแบบไม่ใช่อเล็กซ์อะเนี่ยอาเล็กโภชนา อย่างที่บอกว่าเราสะดุดตามากจริงๆจะมุ่งไปดอนหวายแล้วแต่ว่าร้านนี้มันสะดุดตามากด้วยชื่อร้านที่เป็นมงคลแล้วก็ดูน่าจะต้องอร่อยมากแน่ๆเพราะว่าตัวผมเองก็ชื่ออเล็กก็อร่อยเหมือนกัน อะไรวะ แต่ร้านนี้นะเน้นขายก็คือขายหมูสเต๊กครับผมตกไม้ละประมาณไม้ละ8 บาทแต่ว่ามันไม่เล็กนะคุณผู้ชมมันเป็นหมูเต๊ะแบบไม้ใหญ่แล้วแบบหนาๆไม่ใช่หมูเต๊ะบางๆอ่ะ แล้วมีสังเกตเขาแบบ จุ่มกะทิตอนปิ้งอ่ะเยอะมาก ขอกินแบบไม่จิ้มก่อน เห็นหมูหนาๆเงี้ยคุณผู้ชมแต่มันนุ่มมากแล้วก็กลิ่นเครื่องเทศอ่ะคือหอมมากนะหอมโดดออกมาเลยแล้วก็กะทิก็หอม ต่อด้วยน้ำจิ้ม อ่ะน้ำจิ้มร้านนี้นะผมเป็นน้ำจิ้มแบบที่เล็กชอบคือน้ำจิ้มหมูเต๊ะคุณผู้ชมคงเคยเห็นมาหลายแบบใช่ไหมบางร้านอาจจะเป็นแบบครีมครีมไปเลยแบบติดหวานไปเลยแต่คือเล็กชอบแบบนี้คือมันเป็นแบบรสถั่วชัดไม่หวานมากยังมีเม็ดเม็ดถั่วอยู่ให้เคี้ยวเพิ่ม texture หมูเต๊ะมันก็มี2แบบเนาะแบบที่แบบ lean ไม่มีมันกับที่แบบมีมันตรงท้ายใช่ไหมมีมันแค่ตรงท้ายเนี่ยอย่างไม้เนี่ยเห็นไหมมันอุ้มมาเลยอ่ะเนี่ยมันแทรกแบบ คือผมไม่ชอบแบบนี้ชอบแบบหมูติดมันแบบธรรมชาติมาเลยแต่ว่าบางคนก็จะชอบแบบลีนอาจจะชอบแบบเป็นหมูมาแล้วก็มีมันติ่งอยู่ข้างล่างใครชอบไหนลองคอมเมนต์กันมาดูครับผมอยากรู้ว่าแบบ คนชอบเหมือนผมเยอะหรือเปล่า มาได้เลยครับผมอาเล็กโภชนาเปิดตั้งแต่ 7:30 ถึง 5 โมงเย็นครับผมหยุดวันพฤหัสวันเดียวมาได้เลย confirm หมูเต๊ะอร่อยมากอ่ะเดี๋ยวเราไปดอนหวายกันเตรียมพร้อมหรือยังเด็กๆ นี่จะไปกินอะไรก่อนคะ
จะพาไปกินไอติมก่อนดับร้อน
กินไอติมก่อนเลย
ติมกะทิใช่
อ๋อคุณและ เคยมา นี่เป็นแม่น้ำแล้วครับผมแม่น้ำท่าจีนแล้วก็จะมีเขาจะมีร้านอาหารอะไรข้างทางเต็มไปหมดเลยแล้วมีร้านอาหารที่เป็นแพในน้ำด้วย อ่ะโอเคเคยมา ขอบคุณค่ะ มีสาวเอาสตรอเบอรี่มาให้ โอ้แต่ว่าอ๋อมันเป็นโซนๆเนาะเมื่อกี้เหมือนเป็นแบบผลไม้ผักขนมอะไรเงี้ยแต่มาโซนเนี้ยจะเริ่มเจอของคาวละโอ้นี่ปลาทูเหรอ
ค่ะปลาทูมันอ่ะหายไปเลย
โอ้โห นี่คือแบบนี่ละลานตามากเลยอ่ะคือไม่ได้มาเดินตลาดแบบนี้นานแล้วตั้งแต่บางกระเจ้าเนาะ
ก่อนเรายังแบบไปอย่างงี้บ่อยๆเนาะ
เออใช่เดี๋ยวช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มาแบบนี้อ่ะมีบางกระเจ้าที่เราได้ไปกับโบเงี้ยแต่ว่าอย่างที่ไปกับเซฟวันมามันก็จะไม่ใช่แนวนี้แต่ที่นี่ของกินเยอะกว่านะเรียกว่า เยอะมากอ่ะแบบ เต็มไปหมดเลยอ่ะ
มันจะมีร้านนี้
อ๋อนี่ต้นตำรับเหรอ ขนมตาลป้าไข่นี่คือที่สุดของขนมตาลแล้วครับผม อ๋อเพิ่งรู้ว่าคืออยู่ที่ดอนหวายครับถุงเท่าไหร่ครับแม่
ถุงละ35ค่ะ วันนี้นะคะจะมีแบบนี้ด้วย วันนี้ส่งออเดอร์นอกเขาก็จะมีอันนี้
เมืองนอกเลยเหรอฮะ
อันนี้ส่งอเมริกาค่ะ
ถามจริง
ใช่ส่งมานานแล้วส่งมา20 ปีแล้ว
อันนี้คือส่งอเมริกา
ใช่
อ้าวแล้วมันต่างกันยังไงฮะ
ถ้าสมมุติแบบนี้เราก็จะขายในประเทศไทยจะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าทานง่ายสะดวกแต่ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาจะชอบที่มี
มัน
ใช่แพ็กเกจที่เป็นใบตอง
อ๋อแต่คือจริงๆแล้วเหมือนกัน
เนื้อเดียวกัน
เนื้อเดียวกันหุยเจ๋งมากนะส่งไปอเมริกาเลยอ่ะกินก่อนเลย
แล้วอย่างนี้มันเก็บได้นานขนาดไหนครับ
ถ้าสมมติในบ้านเราเนาะก็ได้2 วันโดยไม่ใส่ตู้เย็นแต่ถ้าใส่ตู้เย็นเนี่ยได้ประมาณ7 วันแล้วเราก็อุ่นทานได้รสชาติไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม
อ๋อ
ที่นู่นขายดีมากเลยนะ
ลุยเลย ก็ น่าจะขายดีอยู่แล้วฮะขนาดคนไทยยังชอบเลยอ่ะเอ๊ะ ขนาดฝรั่งยังชอบเลยเอ๊ะ
ถูกแล้ว คนไทยกินแหละที่อเมริกา
ไม่แต่ไม่เห็นหรอข่าวขนมครกขายหมดเกลี้ยงอ่ะ ที่อเมริกาเดี๋ยวนี้ขนมไทยไปไกลระดับโลกไง อืมมันหอมใบตองด้วยเนาะ มาดอนหวายนี่ต้องซื้อครับผมเพราะว่า OG นี่สาขา OG
อร่อยไหม
อร่อย มันนุ่มมันหอมมันหวานอ่อนๆแต่แบบชอบมากเพราะเนื้อเขาจะแบบหนึบๆนิดนึง
หอมเหรอ
พี่อยากกินอันเนี้ย
ครับจ้อปูครับ
ยังไม่ถึงไอติม น้องยังพากินไอติมยังไม่ถึงอยู่ดี จ้อปูไหมน่าโดนมากเลยนะ อร่อยมากไส้แน่นมากอ่ะโหอร่อยมากเลยครับ
ลูกเบิ่มๆเลยนะ
คือลูกใหญ่ขนาดนี้คือกล่องละ100ก็จริงแต่ว่าลูกมันใหญ่มากคุณผู้ชมแล้วเนื้อปูก็เห็นอยู่นะ ไปต่อ แม่ร้อนไหม
ร้อนเนี่ยโอ้โหตัวจริงร้อนเหรอ
ใช่ไหมแม่เป็นคนดังดอนหวายเหรอ
ใช่รู้จักใครๆถามนี่รู้จักเจ๊ซอยดอนหวายป่ะ
เจ๊อะไรนะ
เจ๊ซอยดอนหวาย
เจ๊สยเอาชื่อเหมือนพ่อผมเลย ถึงยัง โอเคนี่เราใกล้ถึงแล้วนะครับกับร้านไอติมที่เข้ามาประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ให้ถ่ายไอติมเลย อุ้ยนี่น่ากินน่ะ ไม่ถึงไอติม นี่ฮะถึงละร้านไอติมของน้อง สียาไผ่ไอติมกะทิสด เอาละครับผมร้านสียาไพนะในตลาดน้ำดอนหวายไม่เคยกินร้านนี้แต่คือเขาเน้นก็คือเป็นร้านไอติมกะทิสดครับผมเขาบอกว่าทำเองขายเองแต่ว่าที่เล็กสั่งมานะเป็นไอติมกะทิสดไข่แข็งครับผมของโปรดเลยนี้ คือสำหรับเล็กอะไอติมไข่แข็งตรงเนี้ยมันต้องมีกลิ่นคาวๆของไข่นิดนึงอะถ้าเกิดมันแบบไข่มันไม่มีกลิ่นเลยมันก็แบบไม่มันอะ แต่พอมันมีกลิ่นของไข่อะมันแบบดีอันนี้ดีมากชอบ เนื้อมีความเป็นแบบเชอร์เบตนิดนึงเป็นเกล็ดๆนิดๆเนี่ยถ้าเกิดดู texture ดีๆจะเห็นแต่มันไม่ถึงกับน้ำมะพร้าวปั่นอะไรกันนะไอติมกินง่ายๆโอ้โหนี้สดชื่นมากเหงื่อหดหมดเลยอะ นี่ไม่ได้ acting เหงื่อหดไปหมดเลย
ก็มึงเช็ดหน้าเมื่อกี้
สียาไผ่ไอติมกะทิสดครับผมนอกเหนือจากไอติมไข่แข็งเขามีอย่างอื่นนะมีแบบไอติมข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียน เรียกว่าเป็น
recommend เลยของเล็ก
ต้องมาดอนหวายต้องมากินไอติมร้านนี้พูดเลยอร่อยจริงๆ ถึงแล้วครับผมร้านเป็ดพะโล้นายหนับ กำลังดูอยู่ผมเคยมาหารูปผมอยู่ ไหน อ๋อมีเหรอ <laughs> อ๋อนี่อเล็กธีรเดช
ตอนยังดัดฟันอยู่เลยเนี่ย
โอ้ยคนอะไรยิ่งโตยิ่งหล่อ แค่เห็นด้วยตาก็รู้ว่าอร่อยแน่นอนแต่เรามาลองที่เริ่มที่ข้าวหน้าเป็ดก่อนเลยดีกว่า เอ๊ะไม่เอาดีกว่าเรามาเริ่มที่เนื้อเป็ดก่อนนี่คือเป็ดพะโล้ครึ่งตัวเลย แล้วนี่โอ้โห
นี่จานเล็กใช่ไหม
นี่จานเล็กแต่นึกว่าจะเล็กกว่านี้อ่ะใหญ่มาก เป็ดพะโล้เปล่าๆก่อน มันเป็นเป็ดพะโล้ที่กลมกล่อมอ่ะมันเค็มนิดๆหวานๆหน่อยๆอะไรเงี้ย และที่ ไม่เหมือนที่อื่นนะปกติเป็ดพะโล้เนี่ยร้านส่วนใหญ่จะเป็นน้ำจิ้มแบบพริกน้ำส้มสีส้มๆใช่ไหม แต่ร้านนี้เหมือนเป็นแบบเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวใสๆ เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแบบแต่แบบจางๆอ่ะ
เต้าเจี้ยว
อร่อยมากมันจะเปรี้ยวๆแล้วก็หอมๆเต้าเจี้ยวอ่ะ ส่วนข้าวหน้าเป็ดนะฮะเล็กคิดว่าคงไม่มีอะไรแตกต่างขนาดนั้นก็คือก็เป็นข้าวแล้วก็ราดเป็ดพะโล้มาแล้วก็มากับน้ำจิ้มตัวเดียวกัน แต่นางคนเนี้ย น่าโดนมากนางคนเนี้ย เนี่ย คิดถึงน้องไม้เลยอะ
อืม
ทาสเป็ดทาสเลือด มับ คิดถูกมากเพราะว่าสั่งกลับบ้านไปแล้วหนึ่งห่อ เลือดเป็ดอย่างเดียว เลือดเป็ดคือเด้งดึงมากแล้วก็แบบชุ่มน้ำซุปอะ ข้างในมันชุ่มๆอะกัดแล้วมีน้ำแตกออกมา ดี อ่ะอันนี้ครับผมก๋วยเตี๋ยวเป็ดสั่งเป็นบะหมี่แห้งมา แต่ว่าเขาแบบมีซอสนะไม่ใช่บะหมี่เปล่าๆนะมีซอสของเขานะ เส้นเขาแบบมีคลุกน้ำซอสคลุกน้ำมันมาเส้นเขาเลยมีความแบบน้ำมันเคลือบเส้นอ่ะนั่นเนี่ยมันกินแล้วมันอ่ะอร่อยหมดเลยด้วยความเป็ดอร่อยอยู่แล้วแล้วแบบเอาไปทำอะไรก็อร่อยคุณผู้ชมอ่ะร้านนี้ก็คือเรียกว่าเป็นร้านที่เมื่อกี้ไอติมก็ต้องแวะต้องกินในนับก็คือ มันก็ต้องกินอ่ะแล้วร้านนี้เป็นร้านแบบร้านขึ้นชื่อของที่เนี่ยเรียกว่ายังไงก็ต้องมาลองครับผม
ที่นะมีแพมีอะไรด้วยนะ
แล้วก็แบบร้านใหญ่โตโออ่านั่งสบายนะฮะมันเย็นอ่ะเย็นสบายตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อไปร้านไหนต่อเดี๋ยวให้น้องๆพาไป ไปครับ นี่นะออกมาจากร้านนายหนับก็จะเจอร้านนี้เลยนะครับร้านมณฑลดอนหวายเป็นแบบขนมแบบน่าเป็นขนมโบราณจริงๆนะเนี่ยขนมคอเป็ด ขนมโก ตรงนี้มีเยอะแยะไปหมดเลยนะเนี่ย
โกมีไส้นี่ก็หายากนะขนมโกมีไส้นี่ก็หากินยาก
นี่ก็หายากมากนี่ขนมโกเฉยๆ
โอเควันนี้ร้านนี้เราจะมีเกมมาให้เล่น
เอาแล้วเหรอ
เอาเลยกับเด็กฝึกงานเนี่ยค่ะเกมแข่งกินค่ะก็
เกมอะไร แข่งกินขนมเนี่ย
ใช่ใช่
แต่ละอย่างนะฝืดๆทั้งนั้นเลยนะ
<laughs> ก็คือใครแข่งกินหมดก่อนก็จะชนะไป
ต้องอ้าปากให้ดูไหม
อ้าปากด้วย
แล้วแพ้ทำไงแพ้โดนอะไร
หมดปาก เต้นไหม
เอาเต้นกันหมดนะ
เต้น
คุยกันยัง ทำไมดูงงอ่ะ
<laughs> โอเคแล้วเต้นนะ
ได้พี่เป็นสายเต้นอยู่แล้วเพลงอะไร
ได้
Hit Me Up ไหมล่ะ ได้แต่
ได้
ไหนๆก็เอาเกมมาท้าผมละแพ้ เต้นทั้งทีมเต้นทั้งทีมเด็ก4คนแต่ถ้าเกิดพี่แพ้พี่เต้นทั้งทีมเหมือนกัน
ดิว
เต้นทั้งทีมเหมือนกันพร้อมเปล่า
ดิว พี่บอลกับพี่แล้วแต่คืองง
พร้อม
ไอ้เล็กเร็วเร็ว เร็ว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 อย่าหัวเราะ
นั่นมัน อร่อยมันเคี้ยวไม่ได้มันเคี้ยวไม่ได้เลยอ่ะ
อย่าเข้าไปก่อนอย่าเข้าไปก่อน
มันยัดไม่ได้
เข้าไปก่อน
มันยัดไม่ได้
อย่าเข้าไปก่อน อย่าเข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากันเอออย่าเข้าไปก่อนอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เออ
อันนี้อร่อย กูรีวิวไปด้วยเลย
เล็กเดี๋ยวแพ้นะเว้ยมันเคี้ยวไปแล้ว
คอแห้งเลย
รู้ซึ้งถึงคุณค่าของน้ำก็ตอนเนี้ย
คิดว่าจะชนะไหมครับ
ขนมโก๋มันต้องกินกับน้ำอะไรป่ะฮะใช่ไหม เนาะมันไม่มีใครกินเปล่าๆแบบผมหรอก
ซ้อมเต้นเลยนะซ้อมเต้นเลยนะ
หน่อย
ตอนท้ายแล้วเนี่ย
ไม่ใช่กูไม่รู้หรอก จริงๆนะตอนแรกอะยอมแพ้นะ
ไม่แต่คนแพ้ไม่ได้กินน้ำนะ
ใช่ต้องเต้นด้วย
เออ
ขอเพียงแค่เธอนั้น เตรียมตัวสาวๆ โอ้โห แต่ว่า คุณผู้ชมอันนี้นอกเหนือการแข่งขันนะ ผมชอบขนมหน้างาอร่อยมากเป็นขนมโบราณที่แบบเป็น texture ที่เราไม่ค่อยได้กินที่ไหนมันเป็นขนมเปี๊ยะไส้ฟักแบบแน่นๆใครมาตลาดดอนหวายเรียกว่าซื้อเป็นแบบของฝากเป็นขนมกินกับกาแฟกับชาอะไรเงี้ยฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเด็กๆเต้นกัน นี่แบบคือเป็น อีกหนึ่ง EP เลยที่รู้สึกว่าไปต่อไม่ไหวอะแบบกินต่อไม่ไหวแล้วเพราะไอ้ขนมหน้างานนั่นอะกับขนมโก๋อะ มันหนักท้องจริงไม่เป็นไรยังสู้ต่อมีอะไรให้เล่นอีกไหม
โอเค ต่อไปเรามี challenge มาให้เล่น
มาอะไร
ก็คือเด็กฝึกงานอ่ะเขามีนี่อีโมจิมาให้เลือกค่ะ ก็คือแบบถ้าพี่จับได้อันไหนอ่ะพี่ต้องทำหน้าตามอีโมจินั้น
แค่ทำหน้าตาม
แล้วก็ไปซื้อ ของกิน แต่เป็นมะม่วงค่ะ ห้ามหลุดหน้าเลยนะ
เปรี้ยวๆ
ใช่ สมมติได้หน้าเศร้าก็แบบทำหน้าเศร้าๆแต่ถ้า
พวกเธอลืมไปแล้วเหรอพี่นี่คือนักแสดงเบอร์ต้นนะ
ทำไมคะ ของ
ของประเทศ เป็นไงล่ะเอิดไปเลยมีตัวแทนไหม
ตัวแทนมาค่ะ เปิดตัวแทนมา
นี่
เพื่อน
อ่ะ ใบเฟิร์นมาไหนขอทดลองนะเฟิร์นหยิบอันหนึ่งนะ
ห้ามมองนะคะ ห้ามมองนะคะ
กูต้องน้ำตาไหลด้วยปะ ต้องมีน้ำตาไหลด้วยเหรอ
มีน้ำตา
อันนี้ฮา
ต้องมีน้ำตา
อันนี้ฮาของเฟิร์นได้เลย
ได้
น่า
หน้า
อ่ะ
เศร้า
บึ้งเศร้า
นะไหนเฟิร์นทำหน้าบึ้ง
หน้าเวอร์
เหวอคือทำไง
นี่
ดูนักแสดงเบอร์หนึ่งค่ะ
ดูอาจารย์ ทำหน้าเหวอแบบปากคว่ำ แล้วก็ทำหน้านี้ไปซื้อของก็คือต้องทำหน้านี้ครั้งไปซื้อของ
สุดยอด ใช่ ใช่ใช่
ไม่ครับเอามะม่วงหนึ่ง มะม่วงเบาหนึ่ง แล้วกินแล้วต้องทำหน้านี้ด้วยเหรอ อย่างของพี่เนี่ยง่ายก็คือเป็น แต่ก็อันเนี้ยเพี้ยนอันนี้เหมือนคนบ้า
ให้พี่ต้องหัวเราะแหละ
ใช่พี่อเล็กต้องหัวเราะตลอด
เออ อย่างนั้นแหละ
แม่
เวลาด้วย
มะม่วงหนึ่ง มาจับพี่ก่อน
ห้ามมองค่ะห้ามมอง แน่ใจ
อ่ะอันนี้แหละว่าแล้วอันเดิมได้หัวเราะ
อ่า
อ่ะเฟิร์น
เฟิร์น
จับดิ
เออ
อ่า
ของเฟิร์นได้อะไร
ได้อันนี้ค่ะ
ร้องไห้ไหวเปล่าต้องเล่นให้สุดนะ
สบายค่ะเพื่อรายการอาหารของอาเล็กค่ะ
เล่นให้สุดนะ อ่ะเดี๋ยวเฟิร์นจะไปก่อนให้เฟิร์นไปซื้อมะม่วงเบาเปรี้ยวๆใช่ไหมไปครับไปเฟิร์นลุย หน้าร้องไห้ต้องเข้าแล้ว อย่าขำเพื่อนดิ เพื่อนเศร้านะ เพื่อนเศร้าไปขำเพื่อนได้ไง
ไปเป็นไรไป ต้องดีใจนะได้กินมะม่วงเลยนะ
ไม่อยากกินนะ หนูไม่อยากกินมะม่วงอ่ะ
เอาเรื่องว่ะ
หนูไม่อยากกินหนูอยากกินมะม่วงค่ะ ขอซื้อมะม่วงหน่อยได้ไหมคะ เอาพวงหนึ่งพอละ
อย่า drop อย่า drop
ต้องรีวิวด้วยนะ ว่ามะม่วงเบาเขาเป็นยังไงนะ
ได้ค่ะ เฮ้ยพี่หันให้หนูด้วยได้ไหมอ่ะ และนี่คือร้านเจ๊แตนผักดอง ดูไว้นะ กลับแล้วนะ
ฉันมาทำอะไร
พอแล้ว
คุณผู้ชม อันนี้ไม่ได้มีการบังคับอะไรทั้งสิ้นนะครับผม นี่เป็นเกมที่น้องๆคิดกันมาเอง ผมไม่ได้บังคับ แต่อีกคำหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้โหคำใหญ่ด้วย
ให้ผ่านนะ
ผ่านไหมเด็ก
ผ่านอยู่แล้ว
ๆเก่งมาก อ่ะ
เล่นดีกว่าเมื่อกี้
เฮ้ย จะให้ดูของจริง
จะให้ดูของจริง
แม่ สะเดาหนึ่ง
น้ำตาจะไหลจริง
ขมมาก ขมมาก ใครบอกไม่ขม ไม่ไหว ยังไม่ผ่านอีกเหรอ
ผ่านไหมเด็ก
เคบอกยัง
เคบอกยังเคไม่ผ่าน
โอเคผ่านไหม
โอ้โห จริงผมเป็นคนชอบกินสะเดาน้ำปลาหวานมากครับ แบบว่าผมไม่เคยกินแบบเปล่าๆแบบนี้มาก่อน หวานเป็นลมขมเป็นยา ตลาดน้ำวัดดอนหวายนี่ก็เป็นตลาดที่ใหญ่เหมือนกันนะ แล้วก็มีของขายเรียกว่าเยอะมาก ซึ่งเขาจะเปิดทุกวันนะผมถ้าเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึงประมาณ5โมงเย็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิดตั้งแต่7โมงถึง6โมงเย็นเลยนะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมีเรือล่องแม่น้ำให้ด้วย มีบริการเรือล่องแม่น้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าบรรยากาศดีเนี่ยเราอยู่ริมน้ำเนี่ยมันเป็นเหมือน แลนด์มาร์คหนึ่งของนครปฐมนะฮะแล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพมากด้วย ใครที่เสาร์อาทิตย์หรือวันไหนว่างๆ ไม่มีอะไรทำอยากหาแบบเปลี่ยนบรรยากาศมาเดินเล่นเนี่ยเรียกว่ามันก็เป็นที่ที่ของเยอะ แล้วก็น่าอนุรักษ์เก็บไว้ครับผม ตลาดน้ำดอนหวายนะฮะ วันนี้happy มาก แต่ว่าเรายังมีบทลงโทษน้องๆฝึกงานอยู่ นั่นซ้อมเต้นอยู่ซ้อมเต้นอยู่ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่ ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่ เออเออจริงจังจริงจัง แต่ว่าเคมานี่ ไปแจกแจงเพื่อนๆด้วย เมื่อกี้เอาเกมมาให้พี่เล่นพี่ขอใส่เกมคืนไป เลือกอีโมจิ แล้วตอนเต้นต้องทำหน้าอีโมจินี้ไปเรื่อยๆ ตอนเต้นต้องทำหน้าอีโมจินี้ไปเรื่อยๆ มาคนละอันไม่เหมือนกันด้วย
ได้อยู่นะ
น่ารักแบ๊ว
อ่ะก็โชว์ก่อนโชว์ก่อนใครได้อะไรบ้าง เคได้ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้องๆเต้นกันครับผม เพลงมาเลยนะ inner มา boost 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 หนึ่งสองสาม
Let me, let me, let me ก็เพียงแค่เธอนะ hit me up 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 all night Oh baby girl และฉันจะทำให้เธอพอใจ
มันตรอมมันตรมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไอสะทกตกสะเทือนขึ้นในเซ็กเขาแท้แท้
เรียกว่าเป็นการมาออกกองครั้งสุดท้ายของน้องๆฝึกงานของเรานะครับผม แต่ว่าก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากที่มาร่วมงานกัน แม้เป็นช่วงเวลาสั้นๆ รุ่นแรกนะ เป็นเด็กฝึกงานรุ่นแรก ตอนนี้คิดอยู่ว่ามีรุ่นต่อไปหรือเปล่า แต่ว่าก็ขอบคุณน้องๆมาก ขอให้ทุกคนได้งานดี แล้วก็เป็นคนที่มีคุณภาพในอนาคตนะครับ
สาธุ
เข้าใจไหมเข้าใจป่ะเข้าใจนะ อ่ะวันนี้อาหารของเล็กเรื่องกินเราจริงจังให้น้องๆปิดรายการให้ดีกว่า
สำหรับวันนี้ อาหารของอาเล็ก เรื่องกินเราจริงจัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย
แข็งเลย
แข็งมาก นี่เป็นจุดแข็งของรายการเลยไว้เจอกันใหม่EP หน้าครับ
บ๊ายบาย